สวัสดีครับ พบกับผมนายโค้ดนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง Steam นะครับ เรื่องแรกคือเรื่องมุมมุมมองครอบครัว คืออะไรมาดูนะครับ วิธีการตั้งค่านี่นะครับ จัดการมุมมองครอบครัว คลิกเข้าไปครับ โอเค อ่า ถ้าเรา ถ้าเราไม่ติ๊ก ไม่ติ๊ก ไม่ติ๊กก็คือปิด ไม่ติ๊กคือปิด ติ๊กคือเปิด อ่า ส่วนนี้คือจะให้จะให้เห็นเกมทั้งหมดหรือว่าไม่ให้เห็นหรือให้เห็นเฉพาะเกมที่เลือก ก็คือให้เด็กให้ลูกให้หลานใครที่เล่น เห็นเฉพาะเกมที่เลือกไว้อะไรประมาณนั้นนะครับ กดดำเนินการต่อ โอเคแล้วก็จะมีอีเมลให้เราไปดำเนินการยืนยันรหัสอะไรแต่อันนี้ผมทำแล้วผมไม่ดำเนินการแล้วกันนะครับ โอเค แล้วมุมมองมันดีอย่างไร เวลา Steam เราบางคน Steam เราโดนแฮ็กอย่างเงี้ย อ่า ขอย้ำก่อนนะครับ สมัคร Steam เสร็จแล้วไปยืนยันอีเมลด้วยนะครับ โอเค สมมุติว่า Steam เราโดนแฮ็กปุ๊บ เคยมีนะครับ เมื่อแฮกเกอร์แฮ็กแฮ็ก Steam เราไปแล้วนะครับ เขาจะตั้ง เขาจะตั้งไอเนี้ยหัวเนี้ยขึ้นมาปุ๊บ แล้วเวลาเข้าเราเข้า Steam มาปุ๊บ เราจะกดไม่ได้นะครับ กดร้านค้าไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ได้ได้ยินเสียงคลิกป่ะครับ กดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าจะให้ทำได้คือปุ๊บ นี่ครับ โอเค เป็นหัวแดงแล้วใช่ไหมครับ จะสามารถกด กดร้านค้าได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ลืมบอกตอนกดดำเนินการนะครับ ปั๊บ ปั๊บ เขาจะให้เราตั้งรหัส อ่า รหัสที่เราจำได้ สี่ตัว รหัสสี่ตัวที่เราจำได้ ให้เรากำหนดเอง อะไรก็ว่าไป แล้วก็ดำเนินการต่อปุ๊บ แล้วเขาก็จะส่ง รหัสสี่หลักในเมลมายืนยันที่นี่อีกทีนึง แต่นี่ผม ผมทำแล้วผมไม่ต้องทำแล้วกัน โอเค แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ในมุมมองหัวเด็กนะครับ สีเขียวจะไม่สามารถตั้งค่า Steam ได้ เห็นไหมครับ ไม่สามารถตั้งค่า Steam ได้ ไม่มีนะครับ แต่ถ้าเข้าไปปุ๊บ อ่ะ เมื่อเราเข้าไปเป็นหัวแดงแล้วใช่ไหมครับ กดปั๊บ นี่ครับ ตั้งค่ามาแล้วครับ โอเค จบไปหนึ่งเรื่องนะครับ โอเคครับ ต่อไปเรื่องต่อไปคือการซ่อม ซ่อมไฟไฟเกม Steam สมมติว่าเกมมันเฮ้ยไม่อัปเดตเกมเสียเงี้ย อ่า ให้ทำการคลิก คุณสมบัติ แล้วก็ นี่ครับ ตรวจสอบความสมบูรณ์ของแคปเกมปุ๊บ เงียบแต่ผมใช้นี่อยู่ ใช้เอ่อ Action อัดอยู่นะครับ มันก็เลยกดตรวจสอบไม่ได้ โอเค ตรวจสอบแล้วรอจนกว่าจะเสร็จ แล้วเกมจะทำการดาวน์โหลดไฟล์ที่เสียใหม่ อ่า เรื่องต่อไปเป็นการทำเลเวล การ craft level ทำเลเวล Steam นะครับ ไปที่นี่นะครับ เหรียญตา เสร็จเห็นไหมครับ อ่าหนึ่งเกม หนึ่งเกม จะ drop การ์ดแค่สี่ใบสามใบ อ่า แล้วแล้วแต่เกมนะครับ อย่างเช่นเกมนี้ drop กี่ใบนี่ อ่า ถ้าถ้าเขียนว่าเหลืออีกหนึ่งใบนี่คือเล่นเราจะได้อีกหนึ่งใบนะครับ นี่คือไม่เหลือให้ drop แล้ว คือต้องซื้อเอา โอเค วิธีการซื้อคือต้องเติม Steam Wallet ครับแน่นอน แล้วก็หนึ่ง หนึ่งเกมสามารถทำได้ห้าครั้ง ห้าครั้งหรือ สามารถทำได้ห้าครั้งนะครับ หนึ่งเกมทำได้ห้าครั้ง อย่างนี้ผมทำไปแล้วสอง สองรอบ อ่า นี่ครับห้าเลเวลห้าเลเวลห้าเลเวลห้า ทำได้ห้าครั้ง ทำอีกไม่ได้นะครับ โอเค สมมติว่าซื้อนะครับ ผมจะซื้อให้ดูหนึ่งเกมแล้วกัน เอาเกมนี้ ถ้าไม่ซื้อก็ขอเพื่อนครับ นี่ครับ ใครขอได้เลยครับ เขาไม่ให้ก็เอาการ์ดอื่นไปแลกเขา เดี๋ยวผมเอาซื้อเอาดีกว่า ไปแนะนำช่วงเวลาทำการ์ดนะครับ ให้ทำช่วงที่มีเทศกาลนะครับ เทศกาล เอ่อ เทศกาลที่มีแบบ summer เทศกาลนี่ครับ summer ปีที่แล้ว เมื่อเราทำการ์ดเกมอะไรก็ได้ เราจะได้การ์ด summer นั้น อ่า แล้วแล้วก็มีเทศกาล อ่าคริสนี่ครับ Holiday คริสต์มาส เมื่อเราทำการ์ดปุ๊บ เราจะได้การ์ดคริสต์มาสนะครับ อ่า แล้วก็มีเทศกาลล่าสุดคือ อะไรวะ นี่ อ่า summer ปีที่ผ่านมานี่ครับ แนะนำคือถ้าจะทำให้ทำช่วงเทศกาลนะครับ เราจะได้การ์ดของเทศกาลนั้น คือถ้าทำตอนนี้ก็ก็ได้ครับ แต่ว่ามันไม่ได้การ์ดเทศกาล โอเค แล้วผมจะทำให้ดูครับ อ่า ผมเอาเกมนี้แล้วกันนะครับ กดพร้อม กดสร้างเหรียญตา สิ่งที่ได้มานะครับจะได้ อ่า นี่ครับ พื้นหลัง อีโมติคอน แล้วก็ส่วนลดนะครับ คือผมสามารถทำได้อีก แต่ว่าต้องซื้อการ์ด หาเอา ขอเพื่อน นู่นนี่นั่น โอเคครับ ทำได้ห้าครั้งนะครับ ต่อหนึ่งเกม ผมจะทำอีกสักสักเกมหนึ่งแล้วกันครับ เอาเป็นอาม่าสามนะครับ เพราะว่าเก็บไว้ทำในช่วงเทศกาลจะดีกว่านะครับ โอเค ที่ผมได้อะไรมามั่ง นี่นะครับ ส่วนลดโมภาพพื้นหลัง โอเค อ่า วันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ